ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้วันที่ แปด กุมภาพันธ์นะ เอาผลบอลเมื่อคืนก่อน ผลบอลเมื่อคืนเป็น เอฟ เอ คัพนะ เลือกคู่ระหว่างแอสตันวิลล่าเจอกับเชลซีมา คู่นี้แอสตันวิลล่าต่ออยู่ครึ่งลูก ผมให้เลือกต่อไปทางแอสตันวิลล่านะ แต่ก็เป็นเชลซีนะที่เหนียวแน่นหนึบในบอลถ้วยจริงๆนะ ในลีกนี่ไม่เอาไหนเลยนะ แต่ในบอลถ้วยนี่ฟอร์มดีจริงๆนะ ชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะ ยิงนำก่อน สามศูนย์ แล้วก็ วิลล่ามาตีไข่แตกได้ลูกหนึ่งก็ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายไปแล้วนะสำหรับทางเชลซีเนาะ ทางคาราบาวครับก็ไปรอชิงชนะเลิศกับลิเวอร์พูล โอ้ บอลถ้วยเล่นดีนะสำหรับเชลซีนะ แต่บอลลีกนี่จมอยู่ที่ เก้า ที่ สิบ แพ้มั่วซั่วไปหมดเลย แต่บอลลีกนี่โอ้พลิกหน้ามือไปหลังมือเลย เสียไปเมื่อคืนนะ อ่ะ ไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่ฟุตบอลวันนี้บ้าง วันนี้บอลค่อนข้างน้อยเลยนะ ไปเจอบอลฝรั่งเศสแล้วกันนะ เป็นถ้วยของฝรั่งเศสครับนะ ไม่ใช่ฝรั่งเศสครับที่เฟรนช์ครับสิเนาะเออนะ เป็นคู่ระหว่างลูเอ็นนะ เจอกับทางโมนาโกนะ วันนี้เล่นกันที่บ้านของลูเอ็นนะ สนามสตาร์ทโรเบิร์ตดีโอชองนะ เตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้า เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะ เดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เอฟ ซี ลูเอ็น เจอกับ เอ เอส โมนาโก มันอ่านลูเอ็นหรือโลยองอะไรเนี่ยแหละเนาะ ภาษาฝรั่งเศส อยู่ตั้งลีกสองของฝรั่งเศสนะ แต่ตอนนี้เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เป็นครั้งแรกของสโมสรเลยนะ ที่มาได้ลึกขนาดนี้นะ วันนี้จับมาเจอกับโมนาโกเนาะ มาดู Head to Head กันหน่อย Head to Head นี่ยังไม่เคยเจอกันเลยนะ เพราะว่าลูเอ็นนี่คือเล่นในแต่ลีกล่างของฝรั่งเศสนะ ส่วนโมนาโกนี่อยู่ในลีกใหญ่ของฝรั่งเศสตลอดนะ ยังไม่เคยตกชั้นไปนะสำหรับโมนาโก Head to Head ก็ยังไม่เจอกันสักที มาดูฟอร์ม หก แมตช์หลังสุดกันหน่อย หก แมตช์ของหลังสุดเจ้าบ้านนะ เรียกลูเอ็นแล้วกันเนาะ ลูเอ็นชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะ โดยที่ สาม นัดหลังสุดไม่เจอชัยชนะเลย เสมอตูลุส สามสาม แล้วก็ แพ้อะไรนีมโอลิมปิก สองศูนย์ แพ้แวร์ซาย เจ็ดสิบแปด สองหนึ่ง นะ โอ้ อยู่ลีกาสามเลยนะ ฝรั่งเศสดิวิชั่นสามเลยนะ โอ้โห ฟอร์มไม่ดีด้วยนะ สาม นัดหลังสุดนี้ไม่เจอชัยชนะ โดยที่ สอง นัดหลังสุดแพ้มาทั้ง สอง แมตช์ แต่ก็มีเสมอแมตช์หนึ่งนะ ที่เจอกับตูลูสนะ ที่ เจอกับทีมจากไอ้ ลีกหนึ่งของฝรั่งเศสเสมอ สามสาม ก็ผ่านเข้ารอบนี้มาเนาะ ส่วนทางทีมเยือนโมนาโกฟอร์มก็ไม่ถึงกับดีเท่าไหร่นะ แต่ก็ยังดูสูสีกับไอลูเอ็นเจ้าบ้านนะ แต่ว่าคู่แข่งของโมนาโกมันหนักกว่าอยู่แล้วเนาะ หกแมตช์หลังสุดของโมนาโกนี่ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้นัดเดียวนะ แพ้ แรมไป สาม ประตูต่อหนึ่ง แต่หลังจากแพ้แรมก็ไม่แพ้ใครเลยนะ มีชนะในฟุตบอลถ้วยเนี่ยเจอกับโรเดสชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ในลีกวันของฝรั่งเศส สอง นัดหลังสุดนี่เสมอทั้ง สอง แมตช์เลยนะ เสมอกับโอลิมปิกมาร์เซย์แล้วก็เสมอกับเลออาฟนะ ฟอร์มใกล้เคียงกันแต่ดูจากอย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะคู่แข่งของโมนาโกมันดีกว่านะ ก็คือ ถือว่าพอกันแล้วกันนะอ่ะมาดูฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือน ทางลูเอ็นหกแมตช์ที่เล่นในบ้านชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ก็ถือว่าพอใช้ได้นะ ส่วนทางโมนาโกทีมเยือนนี่ชนะ สาม เสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ในฟอร์มการเป็นทีมเยือนก็ถือว่าใช้ได้เลย โดยที่ ห้า นัดหลังสุดที่ออกนอกบ้านไม่แพ้ใครเลย ห้า นัดล่าสุดนะ มีชนะแลน สองหนึ่ง มีชนะตูลูส สองหนึ่ง เสมอลอง สองสอง ชนะโรเดส สามหนึ่ง และนัดล่าสุดเสมอกับโอลิมปิกมาร์เซย์ไป สอง ประตูต่อ สอง ก็ถือว่าเกมเยือนของโมนาโกใช้ได้เลยนะ แต่เกมในบ้านของทางลูเอนก็ไม่ขี้เหร่เหมือนกันนะ พอๆกันอีกแล้วนะ ถ้าดูตามฟอร์ม มาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน ค่าเฉลี่ยประตูได้เสียลูเอ็น ยี่สิบเอ็ด เกมยิงได้ สามสิบ เสีย ยี่สิบ เอ้ย เกมรับเหมือนจะดูดีนะ ส่วนโมนาโกนี่กี่เกม โอ้ โฆษณาบังอีกแล้วเนาะ ลบก็ไม่ได้ ก็ดูตามค่าเฉลี่ยตรงนี้แล้วกันเนาะ เกมรุกยิงได้ สี่สิบสอง นะ ค่าเฉลี่ย หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ก็ถือว่าสวยเลย หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ประตูในเกมรับเยอะไปหน่อยนะ แต่ก็ไม่ถึงกับแย่เท่าไหร่นะ ดูดีนะ สำหรับเกมรุกของโมนาโกนะ หนึ่งจุดเก้า ประตูก็ดูดีกว่าในเกมรุก แต่ตัวเลขในเกมรับนี่ทางลูเอ็นดีกว่านะ เสียเฉลี่ยไม่ถึง หนึ่ง ประตู เดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน ของทางลูเอ็นแล้วกันนะ มาดูทางลูเอ็นเจ้าบ้านก่อนตัวไม่รู้จักสักตัวแหละลูเอ็นโอ้โหดิวิชั่นหนึ่งฝรั่งเศส เอาจริงๆดิวิชั่นหนึ่งถ้านอกจากเปเช่นอกจากโมนาโกนี่แทบไม่รู้จักตัวเลยนะ ไอ้นี่มันลีกสามของฝรั่งเศสยิ่งไม่รู้จักใหญ่เลยนะ อ่ะเดี๋ยวอ่านให้ฟังแล้วกันเผื่อมีคนรู้จักเนาะแผน ห้า สาม สอง เนาะโกเป็นแอคกูเน่นะกองหลัง ห้า ตัวเป็นไซบูซามูซาแซนซันเบสซิน แล้วก็มียงนะตรงกลาง สาม ตัวเป็นบาเซกฮามี่เบนเซีย แล้วก็บานาสเก้นะ คู่หน้าเป็นล็อบปี้กับเบนคาเอตนะ เบนคาอิต ส่วนทั้งฝั่งโมนาโก สาม สี่ สอง หนึ่ง นะ ก็จะมีตัวที่พอรู้จักบ้างนะ โกเป็นมาเจ็กสกี้นะ เซนเตอร์แบ็กสามตัวเป็นเคอร์เลอร์ มาริปัง แล้วก็ซาลิซูนะ ตรงกลาง สี่ ตัวเป็นแวนเดสัน ดิยอฟ มากาสกา แล้วก็ออตตาล่า ตัวลุก สอง ตัวเป็นมินามิโนะกับแอสลิลูเช่นะ ข้างหน้าเป็นเบนเยเดอร์นะ ก็ยังคุ้นหูหลายตัวนะ เบนเยเดอร์ มินามิโนะ เคเลอร์ แล้วก็ซาลิซูอะไรพวกนี้เนาะ ส่วนทางลูเอ็นนี่ไม่ต้องสืบเลยนะ ไม่มีใครรู้จักอยู่แล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทางทีมเยือนโมนาโกต่ออยู่ลูกครึ่งควบสองนะ แล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่ สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่ง เออเนอะในนี้มันเขียนลูอองเนาะ แต่เราเรียกลูเอ็นก็ทั้งลูเอ็นลูอองเนี่ยแหละเนาะ ภาษาอังกฤษฝรั่งเศสมันก็อ่านยากนิดนึงเนาะ เราเรียกลูเอ็นกันไปแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมา ไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะสำหรับทางโมนาโกนะวันนี้เลือกไปทางทีมเยือนโมนาโกเนาะอาจจะดูต่อเหมือนแพงนะลูกครึ่งควบสองต้องยิงสามลูกอ่ะกว่าจะถึงได้เต็มเนาะวันนี้ไปเยือนด้วยแต่ว่าด้วยความห่างชั้นของทั้งสองทีมอ่ะโมนาโกนี่อยู่ใน top top ของลีกใหญ่ฝรั่งเศสนะส่วนไอ้ลูเอ็นนี่อยู่อันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้ของดิวิชั่นสามค่อนข้างห่างกันนะรอบยิ่งลึกเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์ในการเข้ารอบลึกเนี่ยมันจะทำให้ไม่ตื่นเต้นนะนะทางผู้เล่นของโมนาโกนี่ผ่านประสบการณ์พวกนี้มาเยอะแล้วเนาะส่วนลูเอ็นนี่โอ้โหมันใหม่ที่สุดอะไม่เคยเข้ารอบลึกมาขนาดนี้เลยเจอกับทีมใหญ่ๆก็น่าจะมีสั่นนิดนึงนัดที่แล้วโอเคแหละเอาเสมอกับตูลุสมาได้แต่วันนัดนี้เจอของแข็งยิ่งกว่าตูลุสนะโมนาโกวันนี้ก็ไม่น่ารอดนะวันนี้น่าจะโดนเยอะด้วยสำหรับลูเอ็นนะวันนี้ต่อให้ลูเอ็นมาตั้งรับยังไงโอกาสเสียประตูก็ยังสูงนะด้วยความห่างชั้นด้วยผู้จัดการทีมด้วยคนดูด้วยระบบการเล่นนะมันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะอะวันนี้ราคานี้มันดูเหมือนแพงไหมผมก็ว่ามันก็ออกจะแพงอยู่นะแต่ว่าให้ลองไม่ไหวนะเจอกับทีมต่างชั้นต่างระดับกันขนาดนี้เนาะเล่นทีมต่อไว้สบายใจกว่านะวันนี้โมนาโกทีมเยือนนะต่ออยู่ลูกครึ่งควบสองผมให้เลือกต่อไปทางทีมเยือนโมนาโก